ผมจึงมีความสงสัย ว่าคนที่ยังมีความคิดอยู่เดิมๆชอบยุให้รำตำให้รั่วเนี่ย มันเกิดจากอะไร มันต้องการอะไร ผมก็มานั่งคิดมันคงเป็นไปแบบสิ่งที่ผมเคยพูดหรือเปล่าพวกนี้มันพวกย้ำคิดย้ำทำพวกป่วยจิตวิปริตทางอารมณ์ จมปักทักษิณ หากินกับความขัดแย้ง ตะแบงทุกเรื่อง ขุ่นเคืองการปรองดอง มันใช่แบบนี้หรือเปล่า
ยังไงบ้างครับ
ความจริงแล้วเนี่ย ผมว่าผมจะไม่พูดถึงคุณสนธิ เพราะคุณสนธิเนี่ย แก่เกินแกงที่ผมจะพูดถึง อยากจะพูดอะไรถึงผมผมก็ให้พูดไป ผมถือว่าขอกันกินมากกว่านี้อีก แต่มันชักจะมากไปเสียแล้ว พูดถึงผม2 ครั้ง3 ครั้ง ถ้าจะว่าไปแล้วสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมถือว่าทำให้ผมเสียหาย ถ้าผมจะใช้สิทธิ์ทางศาลฟ้องร้องดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาท ต่างกรรมต่างวาระหลายครั้งหลายหนเนี่ย ผมทำได้ แต่ผมถือว่า เราเป็นคนสื่อเป็นคนสาธารณะ เราพูดไปใครก็อาจจะตอบโต้ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ การที่ไปเที่ยวฟ้องคนนู้นคนนี้เหมือนที่คนบางคนชอบทำกับคนอื่น ผมถือว่าไอ้คนที่ชอบฟ้องร้องคดีกับคนอื่นเนี่ย มันพวกใจปลาซิว ไม่ใช่นักเลงพอ เที่ยวไปล่อคนอื่นที่เวลาคนอื่นล่อบ้าง ก็ทำเป็นดำเนินคดีกับเขา นิสัยอย่างผมวันชัยสอนสิริไม่ทำแล้วก็อยากจะบอกกับคุณสนธิไว้ด้วยว่า สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ มาจากจิตใจของผมอย่างแท้จริง และหวังว่าคุณสนธิ จะดู คลิปที่ผมจะพูดนี้โดยตลอด แล้วก็อย่าแสดงตัวว่าตัวเองนั้น เก่งเหนือใครเป็นเจ้าลัทธิพูดอะไรแล้วต้องถูกต้องไปหมด ความจริงแล้วตัวคุณสนธิจะพูดอะไรอย่างไร ผมถือว่าเป็นเรื่องของคุณสนธิ เป็นสิทธิเสรีภาพของคุณสนธิที่อยากจะพูดอะไรก็ได้ จะพูดผิดจะพูดถูกจะใช่หรือไม่ ผมไม่เคยไปตอแยกับคุณสนธิ ผมถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของคุณ และตัวผมเองเนี่ย ผมก็ย่อมจะมีสิทธิเสรีภาพของผม ผมจะชอบใครจะเชียร์ใครหรือจะชังใคร ผมว่าก็เป็นเรื่องของผม ผมว่ามันไม่น่าจะหนักกระบาลใครนะ ผมเองเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย มันตัวเล็กนิดเดียว ถ้ามาเปรียบเทียบถึงพูดว่าแหมคุณวันชัยไปเที่ยวเชียร์คุณทักษิณไปเที่ยวอวยคุณแพทองธารคุณสนธิเอาเรื่องอย่างนี้มาพูดเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าคุณสนธิเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า อย่างที่ผมบอกว่า ผมมันไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี มันไม่ได้เป็นรัฐมนตรี และก็ไม่ได้ร่วมรัฐบาล ผมเป็นเพียงคนคนหนึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเมื่อออกจากสวแล้ว คนที่ทำการปฏิวัติรัฐประหารคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์คือพลเอกประยุทธ์ พรรครวมไทยสร้างชาติตอนนี้เป็นยังไงครับ คนทำการปฏิวัติแท้ๆ ไปร่วมกับคุณทักษิณและคุณแพทองธารกปปส.มวลมหาประชาชน ไปดูเถอะครับ ปัจจุบันไปร่วมรัฐบาลกับคุณทักษิณ อีกพรรคหนึ่ง ที่ผมนึกไม่ถึงนะคุณสนธิ ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกัน คือพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณ วันนี้เป็นไงครับ <laughs> ไปร่วมเป็นรัฐบาลกับ คุณทักษิณ แม้แต่พลังประชารัฐเขาไปร่วมอยู่ ปีกว่าๆเห็นไหม คนเหล่านี้เนี่ย มันยิ่งใหญ่มหาศาลมโหฬารบานตะเกียงคับบ้านคับเมืองอยู่ 8-9 ปี เขายังร่วมไม้ร่วมมือกัน เขาต้องการปรองดองเขาต้องการให้บ้านเมืองนี้มันเดินต่อไป ผมอยากจะบอกกับคุณสนธิว่า ผม วันชัยสอนสิริ เปลี่ยนไปแล้ว อย่างที่คุณถาม ผมได้ออกคลิปอธิบายโดยละเอียดว่าทำไมผมเปลี่ยน และผมเปลี่ยนตั้งแต่สมัยที่ผมเป็นสว วันที่เป็นจุดเปลี่ยนอย่างสำคัญของวันชัยสอนสิรินั้นก็คือวันที่ เขาโหวตให้คุณเศรษฐาพรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี วันนั้นเป็นวันที่วันชัยเปลี่ยนแน่นอนเลยครับ เพราะผมเห็นว่า ใครก็ตามที่รวมเสียงข้างมากมาโดยระบอบประชาธิปไตย วันชัยสนับสนุนเต็มที่ ผมอยากให้คุณสนธิเนี่ย ไปดูคลิป ที่แสดงจุดยืนว่าวันชัยทำไมเปลี่ยน เพราะผมบอกแล้วว่าเป้าหมายอันสำคัญที่ผมไปทำงานการเมืองในระหว่างที่บ้านเมืองแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนั้น สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดนั้นก็คือ ความปรองดองสมานฉันท์ วันที่เขาโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยคุณเศรษฐาเป็นนายกเนี่ย มันเป็นลักษณะของความปรองดองสมานฉันท์กันจากทุกพรรคการเมือง นั่นแปลว่าถ้านักการเมืองไม่ทะเลาะกันไม่แตกกันร่วมไม้ร่วมมือกัน บ้านเมืองมันก็จะเดินไปได้ ผมเป็นสวคนหนึ่งที่โหวตให้เศรษฐา ก็มีเป้าหมายในการปรองดอง ผมจึงเปลี่ยน และผมก็เคยอยู่ทั้ง ระบอบประชาธิปไตยเต็มใบ และผมก็อยู่กับเผด็จการแบบเต็มใบระดับแถวหน้าด้วย และผมเองก็อยู่กับประชาธิปไตยครึ่งใบในระดับแถวหน้าเช่นเดียวกัน ผมเคยบอกแล้วว่า ผมรู้เช่นเห็นชาติกับเผด็จการอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ว่ามันแก้ไขปัญหาใดๆของประเทศชาตินี้ไม่ได้ สิ่งที่จะแก้ไข บ้านเมืองนี้ได้ดีที่สุดตามความต้องการของพี่น้องประชาชนดีที่สุดคือการปกครองในระบอบประชาธิปไตย วันชัยเปลี่ยนมาเอาการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ไม่ได้เอาทักษิณ ไม่ได้เอาแพทองธารไม่ได้เอาเพื่อไทย แต่เอาคนที่มาจากระบอบประชาธิปไตย แปลว่าใครรวมเสียงข้างมากหรือได้รับการเลือกตั้งมา ผมเชียร์ระบอบแบบนี้และผมถือว่าระบอบนี้แหละ เป็นระบอบของประชาชน ผมจะไม่จมอยู่กับเรื่องเก่าๆผมต้องการการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองนี้ ส่วนคุณสนธิ อยากจะจมปักดักดานอยู่กับเรื่องเก่าๆ ก็เป็นเรื่องของคุณสนธิ แต่คนอย่างผมนั้นผมยืนยันเลยครับ ผมเป็นคน ตรงไปตรงมา และยืนหยัดอยู่กับความถูกต้อง ความคิดผมในเรื่องนี้ไม่มีการเปลี่ยน แต่สิ่งที่ผมเปลี่ยน และคุณสนธิควรจะเข้าใจด้วย ผมเปลี่ยนจากเผด็จการ เปลี่ยนจากการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย เปลี่ยนจากการทะเลาะเบาะแว้ง มา เป็นประชาธิปไตย และต้องการให้บ้านเมือง ปรองดองสมานฉันท์ นี่คือจุดเปลี่ยนของผม และผม เปลี่ยน ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องของสีแต่อย่างใด ผมจึงมีความสงสัย ว่าคนที่ยังมีความคิดอยู่เดิมๆชอบยุให้รำตำให้รั่วเนี่ย มันเกิดจากอะไร มันต้องการอะไร ผมก็มานั่งคิดมันคงเป็นไปแบบสิ่งที่ผมเคยพูดหรือเปล่าพวกนี้มันพวกย้ำคิดย้ำทำพวกป่วยจิตวิปริตทางอารมณ์ จมปักทักษิณ หากินกับความขัดแย้ง ตะแบงทุกเรื่อง ขุ่นเคืองการปรองดอง มันใช่แบบนี้หรือเปล่า แล้วบ้านเมืองมันเปลี่ยนแล้วอ่ะคุณจะเอา20 ปีมาแล้วจะให้วันชัยสอนสิริ จะต้องจมปักดักดานเหมือนกับพวกคุณ คุณจะอยู่แบบนั้นแล้วจะเคี้ยวเอื้องอยู่กับความขัดแย้งแบบนั้น เชิญไปเถอะครับคุณสนธิ